เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น ไมโลตื่นนอนอย่างสดใส ไมโลรีบล้างหน้า แปรงฟัน และอาบน้ำ เช้านี้ ไมโลนั่งกินข้าวกับพ่อแม่
ไมโล วันนี้แม่ให้เงินไปกินอาหารเที่ยง ห้าสิบ บาทนะ
ขอบคุณครับ
กินให้อิ่มนะลูก
ช่วงพักเที่ยง ไมโลใช้เงินซื้อข้าว ยี่สิบ บาท น้ำส้ม สิบ บาท และขนม สิบ บาท เหลือเงิน สิบ บาท ไมโลกินอาหารกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข
เงินยังเหลือเหรอไมโล
ใช่ครับแม่
เก่งมากลูก เราต้องรู้จักออมแบบนี้
ไมโลเป็นเด็กดีที่รู้จักออมเงินนะครับ หนูหนูก็ทำได้เหมือนกัน การออมคือการสร้างอนาคต